เก็บแตงอีกจ้าพาไปเก็บแตง แตงถึงฝนยามเช้า เก็บแตงเก็บแตง เก็บแตงเก็บถั่ว <laughs> ถั่วก็กำลังใหญ่จ้าพี่น้อง เห็นบ่จ้าเช้านี้เราจะเก็บแตงเก็บถั่วกันนะคะ ถั่วกับพ่อเก็บแล้วค่ะพี่น้องนะ พอได้กินอยู่จ้าปลูกไว้เนาะ ปลูกไว้ก็พอได้กินอยู่ เมื่อวานนี่ก็เก็บได้จ้าแตงเนาะ เก็บซุมื้อแตงเก็บไปกินซุมื้อจ้าพี่น้อง เก็บไปกินทุกวัน ถั่วกำลังสิพอเก็บ เมื่อนี้ครึมๆจ้าเมื่อคืนนี่ฝนตก วันนี้อากาศครึมๆเมื่อคืนนี่ฝนตกจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิมาเก็บ ให้เพิ่นใหญ่กว่านี้ก่อน ให้เพิ่นใหญ่กว่านี้ก่อนค่ะเดี๋ยวสิมาเก็บเนาะ ตอนนี้เราเก็บเอาแตงก่อน หาเบิ่งอีกก่อนจ้า ถั่วบังเพิ่นปลูกผสมผสานกันไปย้ายบุญก็ได้เนาะ ใครก็บ่ปลูกอยู่เด้อจ้า ดีกว่าเราไม่ปลูกนะคะ ถ้าบ่ปลูกก็ได้ซื้อเด้อจ้าพี่น้อง เห็นถั่วปะ เห็นถั่วปะ10 บาทหาหน่วยได้จ้าซื้อให้มันซื้อเนาะถั่วน่ะ10 ฝักหาหน่วยจ้าพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งแตงทางพี่ เดี๋ยวมาดูแตง อุ้ยหน่วยบักใหญ่ค่ะพี่น้องเพิ่น แตงลูกใหญ่ๆ มีความสุขกับการเก็บแตง ปลูกไว้เฮาได้เบิ่งเฮาได้เก็บเฮาก็มีความสุขได้จ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณในการรับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิม ได้เก็บเอาถั่วอีกก่อน เก็บถั่วอีกก่อน สองหน่วยนี่ก็พอตำจ้า เพิ่นหน่วยใหญ่ <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณมากนะคะ